สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ IT เท่าไหร่นะครับ ก็ พอดีผมเห็นโครงการดีๆของสมาคมประกันวินาศภัยไทยนะครับซึ่งเขาให้ ประกันแพ้วัคซีนฟรีนะครับ13ล้านสิทธิ์นะครับซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีการกระจายการฉีดวัคซีนอยู่นะครับก็คิดว่าโครงการนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็เลยมาทำคลิป ให้ข้อมูลกันนะครับ โดยเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่เว็บของสมาคมประกันวินาศภัยไทยได้นะครับก็คือ www.tgia.org นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็พอเข้ามาในเว็บแล้วเนี่ยครับมันก็จะมีแบนเนอร์ต่างๆนะครับก็กดมาที่แบนเนอร์อันแรกนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมี แบนเนอร์ที่เขียนว่าช่วยชาติ นะครับหมอพร้อมฉีดประกันวินาศภัยพร้อมดูแลประกันแพ้วัคซีนนะครับ13ล้านสิทธิ์นะครับ ซึ่งก็มีหลายบริษัทนะครับที่เขาให้ประกันแพ้วัคซีนฟรีนะครับเราก็กดไปที่แบนเนอร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมย่อไซส์นิดหนึ่ง พอเรากดมาที่แบนเนอร์แล้วเนี่ยก็จะมีไฟล์ PDF นะครับ ซึ่งมันก็จะมีรายการชื่อบริษัทต่างๆนะครับว่า มีบริษัทอะไรบ้างที่เขาให้ฟรีนะครับ แล้วก็มีกี่สิทธิ์ที่เขาให้นะครับซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยมี กรุงเทพประกันภัยที่ได้นะครับทิพยประกันภัยนะครับ เมืองไทยประกันภัยวิริยะ สินทรัพย์สินมั่นคงนะครับอาคเนย์นี่ยังกดไม่ได้น่าจะยังไม่เปิด เอเชียประกันภัยนะครับไทยวิวัฒน์ก็ยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็ฟอร์ข้อประกันภัยนะครับเราลองมากดดูทีละอันกันดีกว่านะครับ เริ่มจากของกรุงเทพก่อนนะครับ ของกรุงเทพเนี่ย เขาจะมีคุ้มครองโคม่านะครับก็คือได้ผลประโยชน์ 100,000 บาทนะครับต้องโคม่าสมองตายถึงจะได้นะครับ แล้วก็มีเงินปลอบขวัญให้กรณีที่นอนโรงพยาบาลเกิน7วันนะครับ 10,000 บาทนะครับ ก็กดสมัครกันได้เลยนะครับไม่เสียอะไร ทิพยประกันภัยนะครับต่อไป กดดูความคุ้มครองนะครับอันนี้ทิพยมีแต่โคม่า 100,000 บาทนะครับ เมืองไทยประกันภัยนะครับดูความคุ้มครองนะครับ ก็อันนี้ก็ โคม่าได้ 100,000 เหมือนกันนะครับ วิริยะนะครับวิริยะเข้ายังไม่ได้นะครับน่าจะยังไม่เปิดนะครับ สินทรัพย์ประกันภัยนะครับ อันนี้ก็ โคม่าได้ 100,000 เหมือนกันนะครับ สินมั่นคงประกันภัยนะครับ ก็โคม่าได้ 100,000 เหมือนกันนะครับ แล้วก็เอเชียประกันภัยนะครับ เอเชียประกันภัยก็โคม่าได้ 100,000 นะครับ ฟอลคอล ประกันภัยนะครับ ก็โคม่าได้ 100,000 เหมือนกันนะครับ ก็สรุปมีทั้งหมด 7 บริษัทนะครับที่เปิดอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ แต่ละบริษัทเนี่ยก็จะให้คล้ายๆกันก็คือว่าถ้าโคม่าได้ 100,000 นะครับ จะมีของกรุงเทพประกันภัยเจ้าเดียวนะครับ ที่แถมเพิ่มพิเศษได้ก็คือถ้านอนโรงพยาบาล 7 วันได้ 10,000 ด้วยนะครับ ก็ ผมลองกดดูแล้วนะครับ ได้ดูข้อมูลแล้วก็ฟรีทุกอันนะครับ ฟรีไม่มีเงื่อนไขนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็สมัครกันได้นะครับ ก่อนที่จะไปฉีดวัคซีน ถ้ามันมีเหตุการณ์ ที่เราไม่คาดคิดอะไรขึ้นมาเนี่ย อย่างน้อยๆมันก็มีเงินให้คนข้างหลังได้ใช้นะครับ แล้วก็มันก็ฟรีด้วยนะครับ ที่สำคัญ นะฮะ ก็ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีอัปเดตคลิปเกี่ยวกับเทคโนโลยีเรื่อยๆนะครับ หรือว่าถ้าเกิดมันมี อะไรดีๆ เดี๋ยวก็จะมาแชร์กัน ในช่องนี้อีกนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากเลยครับ สวัสดีครับ